ทายประโยค mass mass จากละครนะคะ
พี่สาวต้องช่วยหนูนะ
อืมจะรู้ไหมเนี่ย
นกเคยพูดร้ายๆกับพี่ตา แต่จริง ๆ แล้วนกอยู่ข้างพี่ตานะคะ แรงเงาหรือแรงพยาบาท
แรงเงา
แรงเงาค่ะ
ถูกต้องค่ะ ถ้าฟ้าต้องเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์ มงกุฎดอกส้มหรือดอกส้มสีทองคะ
ดอกส้มสีทอง
ถูกค่ะ
โอ้ยถูกถูกถูก
จริงเหรอแก ใครบอกอ่ะ มั่วหรือเปล่า พี่ขนมปังเนี่ยนะ
ฮอร์โมน
อันนี้จากฮอร์โมนไววาวุ่นหรือเดอะเทคฮอร์โมนค่ะ
ฮอร์โมนแหละไหววาวุ่นแหละ
ฮอร์โมนค่ะ
<laughs> ถูกต้องค่ะ บัดซบนี่เราหยุดยิ้มไม่ได้เลย น้ำตา robot หรือน้ำตากามเทพค่ะ
กรรมเทพอะค่ะ
ถูกต้องค่ะโอเค
โอเค
นี่เจ๊ตบหน้าหนูหนูไม่ว่าอะไร แต่ที่เจ๊ไล่หนูออกจากบ้านนี่บ้านมึงเหรอ
หอแต๋วแตก
ถูกต้องค่ะ
เจ๊แต๋ว แม่อะไรคะ
รอยยิ้มค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เคล็ดลับนางงามคนนี้ก็ติดตามได้ใน Prime Cast with ปันปันนะคะ
Life Expo งานมหกรรมสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ที่รวบรวมคนรักสุขภาพกว่าหมื่นชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นแบรนด์สุขภาพ ฟิตเนส Wellness สกินแคร์ หรือเทคโนโลยีสุขภาพ นี่คืองานที่จะสร้างการเติบโตทางธุรกิจ และโอกาสที่จะได้เจอลูกค้าแบบตัวต่อตัว สนใจร่วมออกบูธหรือเป็นสปอนเซอร์ ติดต่อ